ทางเดินเข้าหมายครับตรงนี้ เป็นสวนคนรู้จักครับ ผมไม่ได้เข้ามานานแล้วครับรกมาก ครับ สวัสดีครับ ผมเต้ Fishing Concern นะครับ วันนี้ผมมาลุยสวนตกปลาช่อนร่องสวนครับ แนะนำอุปกรณ์หน่อยดีกว่านะครับ รอกของผมเป็นไดว่านะครับ ทาทูล่า ตัว 2020 ครับ รอบ 7.1 ส่วนคันเป็น V-Band นะครับ 2 ท่อนครับ ราคาหลักร้อยครับ ใช้คันแพงๆมันหักครับ อันนี้เป็นวันนี้ผมว่าใช้เป็นกบยางครับ อันนี้จากค่ายPD ครับ ถ้าผมจำไม่ผิด หมายมันเป็นหมายแหน่ครับ เดี๋ยวเอานี่ยก มันน้ำหนักมันใช้ได้อยู่ครับ เหยื่อตัวนี้ เป็นยังไงเดี๋ยวไปเชิญรับชมกันนะครับ หมายแรกเลยครับ แผนว่าเราก็จะตีเลาะขึ้นตลิ่งไปนะครับ อันนี้ไม้แรกเลยครับ เงียบครับ นี่มันมีคลองด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวค่อยเดินเข้าไปตีมีทางเดินอยู่ครับ แต่คลองมันสั้นนิดเดียวด้านนี้ เดี๋ยวเดินเลาะตีในสวนนี้ก่อนครับ เดินตีไปเรื่อยๆครับอย่าให้เจอเจ้าของสวน ล้อเล่นนะครับรู้จักกันครับ เขาบอกพวกบอก ล้างเด็กๆยันโต ที่ผมตีตกกลางน้ำจังหวะจะลงน้ำ นิ้วกดสปูนก็ช่วยให้เหยื่อลงน้ำเบาครับ บางทีถ้าปลามอยู่ตรงนั้นมันกัดเลยมันไม่ตกใจ ตอนนี้ไม่กัดเลยครับเงียบกริบ นิ่งสนิทครับ ก็ยังหาแต้มแรกกันต่อไปครับ เดินเข้าไปข้างในนะครับตอนนี้ ไม่ได้เข้ามานานครับรกมากครับ อ๋อนี่ลุงจะถางให้ผม ร่องสุดท้าย อู้ล็อกเหมือนกันนะครับ สัตว์ เกือบ นี่ครับ เมื่อกี้เกือบสิ้นชีพแล้วครับ พานหัก นี้ไม่เปียกนะ <laughs> รอดเฉยครับ เมื่อกี้ โดนแล้วครับ มันไม่อยู่ มันอม ตกใจเลยครับกัด ไม่รู้ว่า โอ้ปลาลอยครับตัวเล็ก โอ้โห ส่งตั้งนานยังไม่อมเหยื่อมันใหญ่ครับ ครับก็เดินออกจากสวนแล้วนะครับ ไม่ไหวครับหมดแรงครับ วัดไม่ติดเลยฮะเซ็งครับ ไม่เป็นไรครับ รอบหน้าเอาใหม่ครับ แค่กัดก็มันแล้วครับ เหยื่อปลอม โอเคครับสวัสดีครับ